สวัสดีครับจากสวนลุงหมู ป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับจังหวัดจันทบุรีตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมวครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่18เดือน8ปี65ครับ บ่ายโมง 15 นาที 35 วินาที นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการปลูกทุเรียนต้นถอนของเรานะครับวันนี้ผมมีทุกท่านเห็นตรงนี้นะที่ลุมอยู่เนี่ยนะครับเป็นพันธุ์ทุเรียนโอฉี หนามดำ แบ็คทอล ดี200แล้วแต่จะเรียก พันธุ์เดียวกันนะครับ ผมจะเรียกชื่อภาษาไทยว่าหนามดำที่ทุกคนหลายท่าน เรียกกันเยอะๆนะครับแต่ถ้าเป็นสมัยสักปีที่แล้ว2ปีที่แล้วผมจะเรียกว่าแบ็คทอล ผมจะเรียกว่าโอฉีนะครับ แต่ปีนี้ผมจะเรียกว่าหนามดำนะครับเพราะว่าทุกท่าน รู้จักภายในชื่อว่าหนามดำนะครับ จริงๆผมมีปลูกหลายสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นมูซังคิงเพิ่งจะปลูกใหม่เสร็จนะครับหลงลับแลเพิ่งจะปลูกเสร็จนะครับ มีหลายตัวนะครับ มีก้านยาวด้วยนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศตรงนี้นะครับเพื่อสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูกันนะ บรรยากาศใครที่สนใจพันธุ์ทุเรียน หนามดำนี่โอฉีหมดเลยนะครับหนามดำหมดเลยนะครับ ก็ ปลูกรุ่นใหม่อยู่นะครับต้องบอกว่าใครที่อยากจะปลูกเนี่ยนะผมมีต้นพันธุ์อยู่นะครับที่พร้อมจำหน่ายต้องบอกว่า ในโซน เพื่อนสมาชิกของเราโซนภาคตะวันออกนี่ก็ปลูกกันเยอะนะครับปลูกกันเยอะ เกษตรเพื่อนชาวเกษตรของเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นทางตะวันออกมาหาผมกันมากนะครับมาหาผมกันมากเพื่อนำ ต้นพันธุ์ทุเรียนหนามดำไปปลูกกันนะครับ เพราะว่าทางตะวันออกเนี่ย ลงเปิดรับซื้อแล้วครับนี่อันนี้ปลูกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแปะป้ายไว้อันนี้คือ นวลทองจันทร์ล็อตใหม่นะครับ นวลทองจันทร์เนาะนี่ชุดนี้ครับนวลทองจันทร์ จริงๆมีจำหน่ายครับแต่นี้คือเราเสียบเพิ่มเติมนะครับปลูกเพิ่มเติมเพื่อ ทำรอบการจัดส่งให้ทันกับเพื่อนสมาชิกที่สั่งซื้อนะครับ อันนี้เป็นหลงลับแลนี่หลงลับแลนะครับชุดนี้เป็นหลงลับแลหมดเลย หลงลับแลนะครับอันนี้อะไร
ตั้งยาว
อันนี้คือก้านยาวที่เขาปลูกอยู่ก้านยาว ก็จะแอบหน่อยหนึ่งก้านเชือกนะครับนะหลง เดี๋ยวนี้เราก้านยาวมาปลูกนะครับ แล้วก็นวลทองจันทร์มูซังคิงปลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่เขาจะปลูกนี่ตัดรากกันให้ดูบรรยากาศตัดราก นี่นะครับตัดรากกันอย่างนี้ อันนี้หนามดำนะครับตัดรากเพื่อ แบบนี้นะครับ มา ดูเขาปลูกกันครับดูเขาปลูกกันเพื่อสมาชิกทุกท่านนะครับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับอีกครั้งหนึ่งนะเราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับ อันนี้หลินแล้วนี่ ใช่ไหม มานี่นั้นหนามดำอยู่นี่นะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศนะทีมงานของเรา นี่ ตรงโน้นก็มีนะครับตอนนั้นเป็นหมอนทองที่เราปลูกรุ่นใหม่แล้วนะครับปลูกรุ่นใหม่แล้วตรงนี้เริ่มโล่งแล้วเห็นไหม ต้องบอกว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็เข้ามาซื้อกันเยอะนะครับ ทั้งเป็นลูกค้าทั้งเป็นพ่อค้าทั้งเป็นแม่ค้าและ ในรูปแบบบริษัท ทั้งเอกชนและมหาชนหลายเจ้าที่ปลูกทุเรียน ก็มาหาเรานะครับก็ขอบคุณบริษัทใหญ่ๆ บริษัทขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ให้ดู โอฉีนะครับ แบ็คทอลนะครับถ้าผมไปที่กัวลาลัมเปอร์รอบที่แล้วนะครับไปกินหนามดำนะครับ เขาก็ไม่ได้เรียกหนามดำนะเขาก็ไม่ได้เรียกโอฉีนะเขาเรียกว่าแบ็คทอลแบ็คทอลนะครับเพราะว่าเขาจะพูดภาษาอังกฤษกับเราไง ภา <laughs> ษาอังกฤษกับเราเขาก็คิดว่าเราน่าจะรู้จักแค่แบ็คทอลนะครับก็บอกอ้าวเนี่ยได้เลยอร่อยด้วยนะครับ ก็เป็นทุเรียนที่ ทุเรียนสายพันธุ์ที่นิยมตอนนี้ของปีนี้ดีกว่าว่า เกษตรแปลงใหญ่นะครับเกษตรแปลงใหญ่ปลูกกันมาก นะครับเพราะว่าราคา รับซื้อลงดีมากแล้วก็ลงเปิดรับซื้อชัดเจนนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหลายๆเจ้าที่ ขายต้นพันธุ์นะครับอย่าง ท่านอื่นอย่างเงี้ยเขาก็ ส่งเสริมนะครับส่งเสริมเรื่องการผลิตนะครับอย่างเราเนี่ยลุงหมูต้นไม้เราก็เป็นบริษัทนะครับเป็นบริษัท เราก็เป็นในรูปแบบบริษัทเหมือนกันนะครับเราก็ทำกล้าพันธุ์เพื่อ สนองความต้องการของเพื่อนสมาชิกของเรานะครับ นี่ดูปลูกเต็มๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจในอนาคตอันใกล้นี้ที่ผมเลี้ยงสักยอด2ยอดแล้วเดี๋ยวเปิดจำหน่ายเนี่ยนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับว่าใครสนใจอยากจะได้กันบ้างนะครับ แต่ตอนนี้มีจำหน่ายอยู่นะในรุ่นแรกนะครับรุ่นจำหน่ายรุ่นนี้นะครับที่สวนเนี่ยจะเป็นยอดพันธุ์จาก สวนจันทวิโสตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เรียกว่าเห็นลูกหมดแล้วนะครับเห็นลูกเห็นอะไรหมดแล้วก็กินกันแล้วนะต้นนี้นะครับเรียกว่าเป็นต้นที่ลุงหมูต้นไม้เนี่ยเรารีวิวทั้งปีเลย นะครับ เป็นไงบ้างวันนี้ คุยกับที่บ้านหน่อยไหม มีเวลานี่ผมให้โอกาสคุยกับที่บ้านนะ หาน้ำมองกับที่บ้านหน่อยคิดถึงไหม ไม่ต้องคิดถึงหรอกนะถ้าคิดถึงก็มาหา ฮะ ถ้าคิดถึงก็มาเองใช่ไหม
เห็นคลิปนี้ก็หายคิดถึงแล้วครับ
โอ้ คนนี้อะเสื้อฟ้าเป็นไงบ้าง
ร้อนครับ
ร้อนเหรอ อยากได้น้ำไหม อะ <laughs> อยากได้น้ำใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ <laughs> เดี๋ยวเหวี่ยงเลย แบบนี้นะครับ
ก็สนุกสนาน
ปลูกกันครับปลูกกันก็ จะมี step การปลูกเนาะการปลูกเนี่ยไม่ได้ปลูกเฉยๆนะครับ เนี่ยเราเจาะหลุมมนนะครับ วัตถุดิบนี่ก็จะเป็นดินผสมแกลบดิบนะครับดินผสมแกลบดิบในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ เอากล้าพันธุ์ที่เราตัดแต่งรากมาแล้วนะครับลงปลูกนะครับ อย่างนี้ลงปลูกนะครับแต่เราก็จะเรียงลำดับให้ดีนะครับเพื่ออนาคตที่โตขึ้นหมุนยอดอะไรเงี้ยครับทำให้ดี ปั้นให้แน่นนะครับแล้วเดี๋ยวต้องอัดน้ำกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูหลายๆท่าน เชิญภูว่าไงหวานว่าไง นี่คือการฝึกกล้ามเนื้อนิ้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปขึ้นไฟต่อยมวยนะครับ อ้าวเหรอ ถ้าไม่ตายก็จะเป็นเอานิ้วชี้แหย่จมูกสองข้างแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ <laughs> เออเหรอหรือไม่ก็เอานิ้วชี้จิ้มหูคู่ต่อสู้นะใช่ไหม เอาเหรอ ไม่ใช่เหรอก็เป็น K1 ทำได้ไม่ใช่เหรอ ก็เราไงเราจะเรียกทำให้ตายได้ยังไงอ่ะ เนี่ยเขาถีบไม่ได้หรอกเกี่ยวจมูกอยู่ถีบก็กระดูกจมูกขาด เอาเหรอ อันนี้ทีมงานผมเป็นนักมวยนะเป็นนักมวยนี่ มี โทรศัพท์เข้ายังไม่รับนะครับผมมีนักมวย K1 1 คนนักมวยไทย1 คนในนี้นะ แล้วก็นักมวยวัดเต็มไปหมดเลย ใช่ใช่ แล้ว ว้า แบบนี้ครับปลูกกำลังปลูกกันอยู่ให้ดูคร่าวๆอย่างนี้ครับให้ดูคร่าวๆกันนี้ สวยๆนะ นี่ให้ดูใกล้ๆครับให้ดูใกล้ๆ นี่อันนี้คือหนามดำนะครับหนามดำ หนามดำโอฉีนะครับ ใครที่สนใจ ปลูกรอได้เลยนะครับรุ่นนี้ใครที่ยังทำที่ไม่ทัน แล้วอยากจะปลูกพันธุ์นี้ที่บอกว่ารอบรุ่นปัจจุบันของผมเนี่ย ก็มีวอลลุ่มนะก็มีคนสนใจเยอะนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าปีนี้ไม่ทันเลยเนี่ยคุณมาดูเราได้ในปีหน้าเพราะว่า นี่คือพันธุ์หนามดำที่เราทอยทำรุ่นใหม่นะครับอันนี้ทั้งแถวหมดเลยนี่ทั้งแถวใช่หมดเลยยาว นะครับยาวใช่หมดเลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้อีก นะครับส่วนนี้เป็นอันนี้เป็นหลงลับแล นะครับ ผมพาดูไป ดูท่านอื่นบ้าง เข้าช่องไหนดี ไม่มีช่องให้เข้าเลยอ่ะ เข้าช่องนี้ ไอจีว่าไงบ้าง ฮะแปติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์แถวอยู่ ว่ามา
ว่าไงอะบอสไม่มีอะไรว่า <laughs> ไม่มีอะไรว่า
นะ ไม่ว่า
อืม
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
เพรา
เพราะอะไร
ะชิน
เพราะชินทำมาหลายปี
ทำมาหลายปีนะครับคุยบอกกันซิว่ากี่ปีละ
10 ปีปีนี้ค่ะ
10 ปีปีนี้นะเฮ้ย10 ปีแล้วเหรอโอ้ ต่อไปก็ปี11ใช่ไหม
ไม่รู้จะถึงป่ะบอส เอ็ดจะตายก่อน
อ่ะนี่ครับปลูกอยู่อันนี้ก้านยาวนะครับ ดูหัวนู้นบ้าง นี่อันนี้ปลูกไปก่อนหน้านี้นะครับปลูกไปก่อนหน้านี้ไม่รู้กี่ โอ้เยอะนะเยอะ นะครับตัวนู้นไอ้ทดหัวนู้นก็เริ่มโตแล้วนะที่ปลูกใหม่นะครับ ชุดนู้นก็ปลูกก่อนหน้านี้ก็เริ่มไล่โตขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็ปลูกอันนี้ปลูกหลังมานะครับ แล้วก็มาไล่ปลูกใหม่ชุดนี้นะครับตาม step level นะครับ ตรงนี้หมอนทองนะครับก็มี100 150 บาทมีตรงนี้นะครับ ให้ดู ปลูกไปสักพักเดี๋ยวต้องเหวี่ยงน้ำนะครับเพิ่มความชื้นในละแวกนี้นะครับเขาเรียกว่าเพิ่มความชื้นสัมผัสในอากาศแล้วก็ เพิ่มน้ำให้เขานะครับ ดูทีมงานผมเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้นะครับ ว่ามาใส่หมวก นี่หนามดำหนามดำ อ่ะ เป็นไงบ้าง
อะไรบอส
เอาสักเรื่อง เอาสักเรื่อง
เอาสักเรื่อง
เรื่องงานนะ
บอสไปถามนู่นนู่นนู่น
ยากไหมต้องทำไงตัดรากอ่ะ
ไม่ยากค่ะ ตัดพอประมาณค่ะ
เอามานะ ดูให้เพิ่มทำไงต้องม้วนทำไงดูม้วนราก
ม้วนละ
คือให้ดูครับว่าตัดยากให้ดูครับมาดูใกล้ๆหน่อย ตัดแล้วนะเพื่อสมาชิกเนี่ยตัดรากแล้วนะ
ม้วนนะคะ
ม้วนม้วน
ม้วนแล้วก็ใส่รูนะคะแล้วก็กดซ้ายกดขวาแล้วก็กดนะคะ
แล้ว กดได้ถึงโคนรากนะครับ แล้วก็ให้ต้นลมดูคนนี้ดูคนนี้ นี่อันนี้เขาโปรนะโปร เขาจะเริ่ม turn pro แล้วเนี่ย <laughs> turn pro
บอสเสื้อเขียวอยากพูด
โอเคอยากพูดเหรอได้
ใช่เขาบอกเขาอยากพูดเขาบอกเขาเป็นปรมาจารย์ไลฟ์สด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยว
ถึงเวลา
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสักหน่อย
นู่น
ก่อนบอสมาก็พูดไม่หยุดเลยพี่โอ
เอาเดี๋ยว
ก็บอกเดี๋ยวเตรียม
เสื้อ
ฮะ เอาสักนิดนึงสวัสดีเพื่อนสมาชิกหน่อย
สวัสดีครับผม
เฮ้ยมองกล้องนิดนึง
บอสไปเถอะ
อ่ะ
ผมไม่ได้งานปะ
ผมได้งานนะผม
บอสไปหานู่นไปหา
เอาวันนี้เป็นไงบ้าง
เออ ยังไงคะก็ปลูกต้น
ปลูกต้นนะยากไหม
ไม่ยาก
พูดวันแรกที่เราเคยปลูกหน่อยดิ
วันแรกกับวันนี้วันนี้ครั้งที่สาม ก็เหมือนกันค่ะ
นะ เหมือนกันไหม
เพราะว่ามันเป็นแสงแรกแล้ว
วันแรกมันยากกว่าไหมหรือว่ามันปกติ
ก็ปกติ
ไม่ได้ยากใช่ไหม นี่นะครับ
ฝั่งนู้นก็ได้ค่ะเพราะฝั่งนู้นก็อยากไลฟ์สดนะเสื้อเทาเสื้อเขียวฝั่งนู้นน่ะ พี่กลัวมันเตรียมคำพูดไปแล้ววันนั้นมันแก้ขอแก้ตัว
นี่โก้ยจะต้องเป็นคนที่พี่จะจบไลฟ์
มันจะขอแก้ตัวนั้นมันพูดผิด
วันนั้นพูดผิดมากเลยโก้ยไฮไลท์แบบพูดแบบลิ้นพันกันไม่รู้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย นะ ต้องมาจบที่ปอ
โอ้ยแล้ว
นะครับผม นี่นะครับหนามดำให้ดู จริงๆเนี่ยบรรยากาศคืออยากให้ดูว่าเราปลูกหนามดำ นะครับปลูกหนามดำ ใครที่สนใจนะครับก็ บอกได้เลยว่านี่เลยเนี่ยมัน ลงกับมือเลยเนี่ยนะครับตัดราก
ก็มันออก
ปลูกต้นกับมือเลย
แล้วอยู่ดินอ่ะ
นะ ถ่ายสดดูนี่วันนี้วันที่เท่าไหร่อีกทีหนึ่ง18 เดือน 8 ปี 65วันพฤหัส บ่ายโมง 28 นาที 29 วินาทีแล้วครับตอนนี้ นี่วันนี้ปลูกหนามดำ เดี๋ยวเลี้ยงไปให้รากเดินสัก สิงหา กันยาพฤศจิกาธันวามกราคมกุมภาพันธ์เอาแล้ว นะครับเข้ารอบพอดีเพื่อนสมาชิกก็เริ่มจะปลูกทุเรียนกันอีกรอบแล้ว นะ ก็มาดูได้นะครับ ของแท้ชัวร์อยู่แล้วนะครับกับเรานะครับซื้อ
พี่โอ๋เงียบ
ต้นพันธุ์ชัดเจนนะครับ อันนั้นปลูกพันธุ์อะไรเอ่ย พวงมณีนะ มีพวงมณีด้วยนะครับใครอยากจะได้พวงมณีรุ่นใหม่ๆก็มีนะครับ อ่ะไป หนามดำ เหมือนจะร้อนแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผิวเริ่มร้อนแล้วอาจจะต้องเหวี่ยงน้ำกันแล้วนะ เราเหวี่ยงน้ำไปล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ย ฮะ อ๋อตอนนี้ไฟดับเหรอ ปกติเราจะเหวี่ยงตลอดนะเพราะว่ามันมีภาวะ แตกใบอ่อนนิดนึงนะครับ เหวี่ยงไปปลูกไปแต่ไฟดับทีมงานบอกไฟดับนะครับ ถ้าไฟไม่ดับก็ยังใส่ชุดกันฝนกันอยู่นะเนี่ยชุดกันฝนยังถอดอยู่นั่นเลยเห็นไหม อ่ะว่ามา
อ๋อ
อ่ะพูดถึงสวนเรานิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างคุณควรจะมาซื้อที่สวนเราไหมอะไรเงี้ย
ควรค่ะ
อ่ะมองกล้องนิดนึง
ต้นของเราแข็งแรงแน่นอน
พูดดังๆหน่อย
เห็นก็ดังแล้วนะคะเนี่ย
พูดดังอีก
ต้นของที่ลุงหมูป้าตุ้ยนี่แข็งแรงแน่นอนค่ะ
อ่าฮะ
ต้นพันธุ์ของเรา นี่มาอย่างดีเลย
อ่า
อวบอันแข็งแรงมากรากเราตัดแล้วนะคะ
อ่าฮะ ตัดแล้ว
แล้วเราก็จะม้วน
นี่พวงมณีนะ
ใช่พวงมณีค่ะ
แล้วไงต่อ
ม้วน แล้วก็กดให้แน่นๆใช่แล้วค่ะถ้ากดไม่แน่นเหวี่ยงน้ำไปมันก็จะหลุด
ตัวให้แน่นๆโอ้โห มันก็จะซนเซนะ แล้วไงต่อ
แล้วก็ปลูกต่อไปค่ะ
วันแรกกับวันนี้ยากไหม
วันแรกยากค่ะ
วันแรกยากกว่านะ
ยากกว่าวันนี้เริ่มรู้แล้วค่ะ
เริ่มรู้แล้ว
ใช่
เริ่มเข้าทาง
ใช่เรียนรู้แล้ว
นะฮะเรียนรู้แล้วนะ แบบนี้นะครับเพื่อสมาชิกทุกท่าน นี่บรรยากาศการทำงานนะครับ
ได้ต้นดีแน่นอนค่ะ
จริงๆนี่ถ้าผมไม่ไลฟ์นี่ครับเปิดสามชาติไปแล้ว นะครับ
นี่คนสุดท้าย
อ่ะเสื้อเขียวว่ามาจะปิดไลฟ์ละ
มา
อ่ะพูดดังๆพูดอะไรก็ได้
ห้ามผิดห้ามผิด หนูพูดหมดแล้วนะ
เอาสักที
เร็ว
ซื้อต้นพันธุ์กับเราเชียร์ขายหน่อยเดี๋ยวพี่จบไลฟ์ละ เราปลูกพันธุ์หนามดำนะคะอะไรอย่างเงี้ย
พวงมณีค่ะ
ข้างหลัง <laughs> อ่ะคิดนานอย่าคิดนาน
ส่วนของเรามีพันไม้ทุกสายพันธุ์นะคะ มีมากกว่า 150 สายพันธุ์เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อ สามารถ add LINE ได้นะคะ ไม่ก็ Facebook เลยค่ะส่วนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ค่ะ
อ่าฮะ จำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียน สโลแกนเราอะไรอ่ะ
ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้น
เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
ส่วนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ค่ะ
อยู่ที่ไหน
สาขา1แก่งหางแมวค่ะ
แค่นั้นเองเหรออยู่จังหวัด
จันทบุรีค่ะ
ซอยสมประสงค์ซอยสมประสงค์ซอยสมประสงค์
ซอย โอเคสายสมประสงค์นะครับ
ว่าซอยสมประสงค์
ขอว่าเวลาเราขึ้นเวทีมวยสักมวยไทยหน่อยว่าเขาจะประกาศชื่อเราว่าอะไรสิทธิ์อะไร
ต้องมีฉายาป่ะ
เราต้องมีดิ
เฮ้ยนักมวยต้องมีฉายา
เอานิดนึงเอานิดนึงอยากรู้เพื่อสมาชิกทั่วโลกอยากรู้
เออข้าก็อยากรู้ ฉายาเองอะ เร็วฉายาที่เองขึ้นชกอะ
นี่ไง
ฉายาเลยอะ
บอสมันคนละงาน
โอเคนะครับ
อ๋อติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์ได้ไหม
มันคนละงานค่ะ
ก็แบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้นะครับก็ ผมจะมีที่ปลูกวันนี้นะครับมีหลงมีพวงมณีมีก้านยาวมีนวลทองจันทร์มีมูซังคิงแล้วก็
นั่นแหละเอาชื่อมา
หนามดำนะครับเนี่ยหนามดำตรงนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทำที่ไม่ทันในปีนี้ ดูปีหน้าได้ครับว่าไอ้พันธุ์ที่ผมพูดบอกก่อนหน้านี้นะครับคุณอยากได้พันธุ์อะไรนะครับหรือคุณอยากจะได้หมอนทองหมอนทองไม่ต้องคุยเลยครับ หมอนทองเรามีเป็นแสนต้น หมอนทองเรามีเป็นแสนต้นคุณมาหาเรามีแน่นอนนะครับก็ดูว่าจะได้รุ่นไหนกันไปนะครับ เราลุงหมูต้นไม้อยู่ที่อีกครั้งนะครับอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมวจังหวัด จันทบุรีครับ ที่สวนตอนนี้ก็ใช้คำว่า150สายพันธุ์คงน้อยไปนะครับผมว่า200บวกๆสายพันธุ์นะครับเพราะว่าเรามีสายพันธุ์ทุเรียนใหม่ๆเข้ามาทุกปีเพื่อจะจำหน่ายนะครับ ใครที่อยากได้พันธุ์ใหม่ๆของประเทศที่ขึ้นทะเบียนแล้วและก็เป็นกระแสนิยมนะครับ ซื้อกับเราได้เพราะว่าแหล่งที่มาชัดเจนจากเจ้าของสายพันธุ์ทั้งนั้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ดู ไลฟ์นี้คลิปวิดีโอนี้ นะครับ แล้วพบกันครั้งหน้าครับ ขอท่านี้หน่อยนี่อย่างนี้ คัด
อ่าชัด